ตามรายงานของสื่อไต้หวัน Zhan Rong คนที่ได้รับความนิยมรวดเร็วจากละครโทรทัศน์เรื่อง The Four Brothers of Peking เธอมีอนาคตที่สดใส แต่โดนทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม จนถึงตอนนี้ก็ยังหาฆาตกรไม่เจอเลย ทำไมดารารุ่นใหญ่ถึงจากโลกนี้ไป เป็นเพราะคนทำหรือเป็นเพราะอุบัติเหตุกันแน่ หลังเกิดเหตุ 6 เดือน ในที่สุดตำรวจก็ได้ยืนยันว่าชายเร่ร่อนเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม แต่เมื่อคดีถูกส่งไปที่ศาลแล้ว กลับทำให้ทุกคนตกใจกันเป็นอย่างมาก เดิมทีแล้ว ชายเร่ร่อนคนนี้มีรูปพรรณสัณฐานไม่ตรงกับสิ่งที่คนร้ายทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ และที่น่าแปลกไปกว่านั้น ตำรวจแจ้งข้อมูลภายหลังว่า ที่จริงแล้วพวกเขาเคยพบคนที่ตรงกับรูปพรรณสัณฐานของคนร้าย สวัสดีทุกๆคนครับ นี่คือบันทึกรักคนดัง เขตเหนยหู เป็นส่วนหนึ่งของไทเป เป็นหนึ่งใน 12 เขตการปกครอง ท้องถิ่นนี้มีความสงบเรียบร้อยดี มีหลายโรงเรียน วันที่ 1 กรกฎาคม ปีค.ศ. 1993 เกิดเพลิงไหม้ในตึกที่อยู่ทางถนนคังหนิงเขตเหนยหู ตึกนี้มี 7 ชั้น ห้องที่ถูกไฟไหม้อยู่ชั้น 6 เมื่อเวลาประมาณ 6:20 น.ในระหว่างที่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจ็อกกิ้งในตอนเช้า เธอก็สังเกตเห็นมีควันดำออกมาจากหน้าต่างของตึกอย่างต่อเนื่อง เธอจึงรีบโทรแจ้งตำรวจทันที หลังผ่านไปประมาณ 20 นาที ในที่สุดไฟก็ดับลง จากนั้นหน่วยดับเพลิงก็ตัดรั้วกั้นออกจากระเบียง เพื่อเข้าไปดูว่ามีคนได้รับบาดเจ็บไหม ตอนนั้นหลังจากเกิดไฟไหม้และถูกแรงดันจากน้ำดับเพลิงทำให้ทั้งห้องเต็มไปด้วยน้ำและของไหม้เกรียม แม้แต่เพดานห้องก็ถูกล้างด้วยน้ำดับเพลิง ล้มลงกับพื้น เจ้าหน้าที่ตำรวจเหนยหูก็เข้าไปในบ้าน พร้อมกับหน่วยนักดับเพลิง ตำรวจตรวจสอบข้อมูลทะเบียนบ้านและพบว่าเจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้ชื่อว่าโจเหมยเฟย ตามคำให้การของเพื่อนบ้าน โจเหมยเฟยมักจะไม่อยู่บ้าน เมื่อพิจารณาจากการแจ้งตำรวจของคนที่สัญจรไปมา ไม่มีใครตอบเจ้าหน้าที่นักดับเพลิงในที่เกิดเหตุเลย ตอนแรกทุกคนคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ไม่มีผู้เสียชีวิต จนกระทั่งนักดับเพลิงไปเคลียร์ที่เกิดเหตุ หลังจากยกเพดานแล้ว ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน นี่คือโจเหมยเฟย ที่เป็นเจ้าของบ้าน โจเหมยเฟย เกิดเมื่อปีค.ศ. 1969 ในวันที่เกิดเหตุ เธออายุ 23 ปี เธอเป็นที่รู้จักในนามนักแสดงที่ชื่อ Zhan Rong Zhan Rong เป็นคนไต้หวัน เกิดในครอบครัวนักธุรกิจ มีฐานะครอบครัวดีมาตั้งแต่เด็ก แต่พ่อแม่หย่ากันตั้งแต่ตอนที่เธอยังเล็ก เด็ก 2-3 คนในครอบครัว มีเธอเท่านั้นที่โตมากับแม่เพียงลำพัง Zhan Rong เคยเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคไต้หวัน หลังจากที่ย้ายไปอยู่อเมริกากับแม่ของเธอ ถึงแม้ว่าจะชอบด้านภาพยนตร์ โฆษณา แต่ Zhan Rong ยังเชื่อฟังแม่ของเธอ สอบเข้าเรียนสาขาบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแองเจลิส ระหว่างเรียนในมหาวิทยาลัย Zhan Rong ก็กลับมาเยี่ยมญาติที่ไต้หวัน และก็ถูกแมวมองเจอเข้า ตอนอายุ 20 ปี เธอถูกรับเลือกให้แสดงเรื่อง The Four Brothers of Peking รับบทเป็นจี้เอ๋อนี่เป็นการแสดงบทสำคัญครั้งแรกในชีวิตของ Zhan Rong และละครยอดนิยมเรื่องนี้ทำให้เธอได้เป็นที่ประจักษ์สู่สายตาของสาธารณชนอีกด้วย หลังจากนั้น Zhan Rong ก็พักการเรียน กลับไปพัฒนาการแสดงของเธอที่ไต้หวัน และก็ได้แสดงละครถึง 3 เรื่อง ภาพยนตร์ 1 เรื่อง พร้อมกับนักแสดงหน้าใหม่ 11 คน รวมการถ่ายอัลบั้มชุดว่ายน้ำ และนักร้องหลัก 3 คนก็คือ เปาเหย่จิน วังชายฮวา และก็ Zhan Rong นั่นเอง หลังจากที่อัลบั้มนี้ถูกปล่อยออกมา มันก็เป็นที่ฮิตมาก แต่หลังจากอัดอัลบั้มนี้เสร็จ วงก็ถูกยุบทันที สมาชิกทุกคนต่างแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง มีแค่ Zhan Rong เท่านั้นที่ยังโด่งดังอยู่ในวงการบันเทิง หลังจากนั้น Zhan Rong จึงเซ็นสัญญากับบริษัทนายหน้า และบริษัทก็พยายามปั้นเธอขึ้นมา ในตอนแรก Zhan Rong ได้รับโฆษณามากมาย และก็ได้ทำงานร่วมกับศิลปินที่มีชื่อเสียง ตอนนั้นเอง การงานของ Zhan Rong ก็มาถึงจุดที่สูงสุด และก็มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นตามมา ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนั้น Zhan Rong เป็นนักแสดงนำรองในละครเรื่อง Rainbow in the Rain จากการประเมินของสื่อไต้หวัน Zhan Rong มีรูปร่างที่ดี เธอมีการศึกษาดี เป็นคนกระตือรือร้น ทุ่มเทให้กับงาน เหมาะสำหรับการพัฒนาฝีมือในวงการบันเทิงมาก เพื่อนร่วมงานของเธอบอกว่า เธอเป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนง่ายๆ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ อพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุนั้น เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ Zhan Rong ซื้อหลังจากที่เธอกลับมาอยู่ไต้หวัน และก็เป็นที่ที่เธออาศัยอยู่ทุกวัน ด้านหนึ่งของอพาร์ตเมนต์เป็นห้องครัว ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นห้องนอนกับห้องน้ำ มีผนังกั้นอยู่ตรงกลาง อพาร์ตเมนต์นี้มีทางเข้าออก2ทาง ประตูหน้าห้องครัว และประตูหนีไฟในห้องนอน ประตูหนีไฟไม่มีกลอนล็อกประตู เปิดได้จากด้านในเท่านั้น พอออกไปจะเป็นบันไดหนีไฟ สามารถลงไปยังชั้นหนึ่งได้เลย ประตูนี้เฉียบแหลมมาก ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือนอกบ้าน แค่ผลักเบาๆประตูก็ปิดแล้ว หลังจากการตรวจสอบของตำรวจในพื้นที่ นอกจากรอยทุบหน้าต่างของหน่วยดับเพลิงแล้ว ไม่มีร่องรอยการบุกรุกในห้อง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่ตำรวจสังเกตเห็นว่าในลิ้นชักตู้ในห้องครัวของบ้าน Zhan Rong มีร่องรอยถูกค้นมาก่อน ในอพาร์ตเมนต์นั้นรกมาก ในห้องนอนของ Zhan Rong ตำรวจพบสมุดบันทึกของเธอ ในนั้นเขียนบันทึกความสัมพันธ์ของเธอกับคนรัก จากผลชันสูตรแสดงให้เห็นว่าไม่มีเขม่าวดำในทางเดินหายใจของ Zhan Rong นี่ก็แสดงว่าตอนที่เกิดไฟไหม้นั้น Zhan Rong ได้สิ้นใจไปแล้ว แสดงให้เห็นชัดว่าตอนแรกฆาตกรทำร้าย Zhan Rong ในอพาร์ตเมนต์ จากนั้นก็จุดไฟเผาเสื้อผ้าและหนังสือพิมพ์ พยายามทำลายหลักฐาน ให้คิดว่าเป็นอุบัติเหตุ ตามรายงานของตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดี ตำรวจพยายามรวบรวมลายนิ้วมือจากด้านนอกของประตูหนีไฟ และราวบันไดหนีไฟ ไปไปมาๆทั้งหมด 9 ครั้ง ตั้งแต่ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 6 แต่สุดท้ายก็ไม่พบหลักฐานอะไร เนื่องจากคดีนี้เกี่ยวข้องกับบุคคลสาธารณะ หลังจากเกิดเหตุ กองบัญชาการตำรวจอาญาไทเป และทีมตำรวจเหนยหู จึงได้จัดตั้งกองกำลังเฉพาะกิจขึ้นมา ก่อนเกิดเหตุ 1 วัน Zhan Rong ยังคงทำงานในกองถ่าย เธอมีคิวถ่ายตอน 7 โมงเช้า คิดไม่ถึงว่าแค่ชั่วข้ามคืนจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเธอ เพราะตอนที่เกิดเหตุ ประตูหน้าต่างปิดแน่น ทางตำรวจจึงตัดสินว่าฆาตกรน่าจะเป็นคนรู้จักของ Zhan Rong ปีค.ศ.
1993 กล้องวงจรปิดยังไม่เป็นที่แพร่หลาย ด้านหน้าและด้านหลังไม่มีการควบคุม ตำรวจแค่หวังว่าจะมีคนเคยเห็น Zhan Rong เดินทางกลับบ้านมากับคนอื่น ตามที่เพื่อนบ้านของ Zhan Rong จำได้ Zhan Rong ไม่ได้ติดต่อคบหากับคนอื่นที่อยู่ในตึกนี้เลย เพื่อนบ้านรู้แต่ว่าเธอขับรถ BMW สีแดง ปกติจะจอดที่ริมถนนตรงข้ามตึก ชั้นหนึ่งของตึกที่ Zhan Rong พักอยู่ จะมีร้านขายเนื้อเปิดอยู่ ปกติจะเปิดทำการถึงรุ่งเช้าอีกวัน ถ้าหากมองจากร้านออกไป ก็จะเห็นตำแหน่งที่จอดรถของ Zhan Rong พอดี เจ้าของร้านขายเนื้อเป็ดเล่าว่า วันที่ 30 มิถุนายน ตอนกลางคืนเวลาประมาณ 3 ทุ่ม เขาเคยเห็น Zhan Rong ขับรถออกไป และกลับมาถึงบ้านประมาณตี 2ของวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ Zhan Rong จอดรถแล้ว เธอดูรีบร้อนเล็กน้อย พร้อมกับวิ่งเข้าไปในตึก และยังวิ่งขึ้นไปชั้นบน ตามคำให้การของเจ้าของร้านขายเนื้อเป็ด ตำรวจสันนิษฐานว่า ในคืนที่เกิดเหตุ Zhan Rong อาจจะพาเพื่อนผู้ชายกลับมาบ้านด้วย แต่เพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นและเอาไปพูดไม่ดี เธอจึงขอให้อีกฝ่ายขึ้นบันไดหนีไฟไปชั้น 5 ที่อยู่ด้านหลังของตึก เธอจึงรีบร้อนกลับบ้าน เพื่อไปเปิดประตูให้อีกฝ่าย แน่นอน นี่เป็นเพียงการคาดเดาของตำรวจที่ดูแลคดีนี้เท่านั้น เรื่องราวที่แท้จริงจะเป็นแบบนี้หรือไม่ ก็ไม่มีใครกล้าฟันธง ตำรวจเองตามเนื้อหาในสมุดบันทึก แยกแยะคนที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ Zhan Rong ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต พบว่าเธอเคยติดต่อกับคนที่อยู่ในแวดวงการเมือง นักธุรกิจและวงการภาพยนตร์และโทรทัศน์ เธอมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมาก ตามที่เพื่อนร่วมงานบอกพระ Zhan Rong มีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม นิสัยก็ดี ก่อนเกิดเหตุมีคนตามจีบเธอมากมาย แต่เธอไม่ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า เธอมีแฟนแล้วหรือไม่ จากการติดตามบันทึกทางการเงินของ Zhan Rong ตำรวจพบว่านอกจากรถ BMW สีแดงแล้ว เธอยังเคยซื้อรถโฟล์กเต่า แต่ว่าคนที่ขับรถโฟล์กเต่าคันนี้ คือดาราชายแซ่ซุน ตำรวจจึงนัดชายแซ่ซุนไปสอบปากคำ ชายแซ่ซุนให้การว่า Zhan Rong ซื้อรถคันนี้ให้เขา เพราะว่าเขาเป็นคนฮ่องกง ยังไม่คุ้นเคยกับชีวิตในไต้หวัน ดังนั้น Zhan Rong จึงมักจะดูแลเขาเป็นอย่างดี ชายแซ่ซุนยังบอกอีกว่า ในวันที่เกิดเหตุ เขาอยู่ในกองถ่ายตลอด พนักงานสามารถเป็นพยานให้ได้ หลังจากตรวจสอบหลักฐานพยานต่างๆแล้ว ตำรวจจึงตัดเขาออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัย นอกจากชายแซ่ซุนนี้แล้ว ตำรวจยังสอบสวนคนอีกประมาณ 50 คน ในนั้นมีช่างแต่งหน้าคนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ Zhan Rong และนางเอกในทีมเดียวกับ Zhan Rong แต่คนเหล่านี้ถูกตัดออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมด ใครคือฆาตกรตัวจริงกันนะ หลังจากคดีของ Zhan Rong เงียบมาครึ่งปี ต่อมาในปีค.ศ. 1994 มีชายเร่ร่อนคนหนึ่งชื่อว่าเฉาอาหมิง เขาสารภาพว่าเขาเป็นคนทำร้าย Zhan Rong เอง วันที่ 1 มกราคม ปีค.ศ. 1994 ตำรวจจับกุมเฉาอาหมิง ที่ศูนย์พักพิงคนเร่ร่อน เฉาอาหมิงบอกกับตำรวจว่าเขาเป็นคนทำร้าย Zhan Rong เขาอ้างว่าช่วงเช้าของวันที่ 1 กรกฎาคม เขาเคยไปขโมยของที่บ้านของ Zhan Rong ไม่คิดเลยว่าเมื่อเข้าไปในห้องแล้ว จะเห็น Zhan Rong ยังตื่นอยู่ จึงขโมยเงินไป 1,500 ดอลลาร์ไต้หวัน ตามคำให้การของเฉาอาหมิงในตอนแรก เขาออกไปทางหนีไฟที่อยู่ประตูหลังบ้านของ Zhan Rong แล้วก็เข้าไปในห้องทางหน้าต่างที่อยู่ข้างห้อง ประเด็นคือหน้าต่างที่อยู่ข้างประตูหลังบ้านของ Zhan Rong มีหน้าต่างกันขโมยอยู่ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะผ่านประตูนี้เข้าไปในห้อง หลังจากคำพูดขัดกับความเป็นจริงเฉาอาหมิงก็กลับคำให้การว่าเขาเข้ามาทางประตูหลังบ้านเฉาอาหมิงบอกว่าการก่อคดีของเขาเป็นเรื่องบังเอิญเขาขึ้นบันไดหนีไฟไปทีละขั้นสุดท้ายพอมาถึงชั้นที่ 6 จู่ๆเขาก็เปิดประตูหลังบ้านของ Zhan Rong แต่จากผลการสอบสวนของตำรวจในที่เกิดเหตุครั้งก่อนพบว่าทั้งสองเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ เว้นแต่ Zhan Rong จะเป็นคนเปิดประตูให้ไม่อย่างนั้นเฉาอาหมิงคงเข้าไปไม่ได้ตำรวจยังนำตัวเฉาอาหมิงไปยังที่เกิดเหตุด้วยขอให้เขาจำลองกระบวนการก่ออาชญากรรมคำอธิบายของเฉาอาหมิงนั้นสอดคล้องกับการสอบสวนในที่เกิดเหตุตามรายงานของ United Daily News เมื่อวันที่ 9 มกราคม ปีค.ศ. 1994 ระบุว่ากรมตำรวจอาญาเคยส่งรายงานการตรวจสอบไปยังเขตในหูพร้อมกับชี้ว่าเฉาอาหมิงมีรูปพรรณสันฐานตรงกับฆาตกรสิ่งที่ควรกล่าวถึงคือรายงานการตรวจสอบฉบับนี้มีขอบเขตที่จำกัดมากเพราะตัวชี้วัดนี้ใช้เพื่อแยกผู้ต้องสงสัยเท่านั้นไม่สามารถใช้ระบุว่าเป็นผู้ต้องสงสัยได้นอกจากรายงานแล้วยังมีข้อมูลว่าตอนนั้นตำรวจก็มีพยานด้วย ยืนยันได้ว่าพวกเขาเห็นเฉาอาหมิงลงมาจากทางหนีไฟในช่วงเกิดเหตุมีพยานหลักฐานชี้ตัวฆาตกรได้อย่างเต็มที่แล้วคดีก็ถูกส่งไปยังศาลแขวงแต่ณตอนนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานตำรวจยืนยันเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าในบรรดาคนที่ถูกตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นนั้นมีคนหนึ่งที่มีรูปพรรณสันฐานที่สอดคล้องกับฆาตกรกรุ๊ปเลือดก็ตรงกันแต่ว่าคนนี้ไม่ใช่เฉาอาหมิงสุดท้ายเป็นเพราะตำรวจไม่มีหลักฐานที่เพียงพอเฉาอาหมิงจึงไม่ถูกดำเนินคดีหลังจากคดีของ Zhan Rong ผ่านไป2ปีวันที่1สิงหาคมปีค.ศ. 1995 สื่อก็ได้เปิดเผยตัวตนของบุคคลหนึ่งแล้วจู่ๆความโกลาหลก็เกิดขึ้นคนนั้นก็คือแฟนหนุ่มของ Zhan Rong เขาคือเหยียนซื่อจงสมาชิก1ใน5ของครอบครัวจีหลงเหยียนเจียที่มีชื่อเสียงของไต้หวัน จีหลงเป็นเมืองที่อยู่เหนือสุดของไต้หวันห่างจากไทเปประมาณ30กิโลเมตรในช่วงแรกๆตระกูลเหยียนทำธุรกิจเหมืองถ่านหินและเหมืองทองคำปีค.ศ. 1920 เหยียนยุนเหนียนที่เป็นผู้ก่อตั้งได้ครอบครองเหมืองถ่านหินของไต้หวันมากกว่าครึ่งนอกจากการขุดเหมืองแล้วตระกูลเหยียนยังได้ลงทุนอุตสาหกรรมข้ามพรมแดนต่างๆอีกด้วยช่วงเวลาที่เฟื่องฟูมีบริษัทมากถึง50กว่าแห่งเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยมีชื่อเสียงเหยียนซื่อจงเป็นหลานชายของเหยียนยุนเนียนตอนเกิดเหตุเขาอายุ40ปีเขารับช่วงต่อธุรกิจของครอบครัวจากพ่อของเขาตอนอายุ28ปี ก่อตั้งบริษัทก่อสร้างหลายแห่งยังลงทุนพัฒนาสร้างตึกสำนักงานระดับไฮเอนด์หลายแห่งแต่แล้วเหยียนซื่อจงก็ล้มเหลวในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่สหรัฐอเมริกาเขาขาดทุนมหาศาลหลังจากถอนตัวกลับมาไต้หวันเขาก็เปิดตัวโครงการอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งที่ยังไม่สำเร็จจนถึงปีค.ศ. 1995 เหยียนซื่อจงมีหนี้สินสะสมมากกว่า460ล้านที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือเดือนมีนาคมปีค.ศ.
1993 ก่อนที่จะเกิดคดีของ Zhan Rong 4 เดือน เหยียนซื่อจงถูกตำรวจจับข้อหาฉ้อโกง กล่าวอีกอย่างหนึ่งว่าตำรวจเก็บรวบรวมหลักฐานตัวอย่างของฆาตกรที่ต้องการตัว แต่เขากลับไม่ถูกจับ หลังจากนั้นเมื่อสื่อเปิดเผยตัวตนของเหยียนซื่อจง เหยียนซื่อจงก็หายตัวไป หลังเกิดเหตุตำรวจได้คัดแยกคนที่ใกล้ชิดกับเธอ 30 คน กับคนที่เธอติดต่อบ่อยๆจากสมุดบันทึกของ Zhan Rong และเก็บตัวอย่างของคนเหล่านี้ไว้ และเหยียนซื่อจงก็เป็นหนึ่งในนั้น นอกจากนี้ยังมีข้อมูลบางอย่างที่บอกว่า ก่อนเกิดเหตุ Zhan Rong กำลังคบกับเหยียนซื่อจง หลังเกิดเหตุตำรวจเคยสอบสวนเหยียนซื่อจง2 ครั้ง พร้อมกับจดบันทึกไว้ด้วย เมื่อเหยียนซื่อจงถูกตำรวจสอบสวนด้วยความที่เขาเป็นคนพิเศษ อาจกลายเป็นที่สนใจของสื่อโดยไม่จำเป็น จึงไม่ได้ไปให้การที่สถานีตำรวจ แต่นัดตำรวจไปสอบปากคำที่อื่นแทน ต่อมาก็ไปเปรียบเทียบตัวอย่างที่โรงพยาบาล แทนที่จะรับตัวอย่างที่สถานีตำรวจ เจ้าหน้าที่ที่สอบสวนเหยียนซื่อจงบอกว่า ตอนที่นัดสอบปากคำ2 ครั้งกับการเจาะเลือด เหยียนซื่อจงทำตัวปกติมาก ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้สนใจเขาเป็นพิเศษ จนถึงตอนที่ผลออกมาตำรวจพบว่ามีแค่เขาเท่านั้นที่มีผลตรงกับตัวอย่าง ถึงได้เรียกค้นแฟ้มคดีเขาขึ้นมา พบว่าเหยียนซื่อจงเป็นอาชญากรที่ต้องการตัวมากที่สุด ตอนนั้นตำรวจจึงติดต่อเหยียนซื่อจงทันที หวังว่าเขาจะให้ความร่วมมือกับงานสอบสวนของตำรวจ อธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนก่อนเกิดเหตุ แต่เหยียนซื่อจงก็ไม่ได้พูดชี้แจงอะไร จากการรวบรวมคำให้การที่แตกต่างของตำรวจ เรื่องทั้งหมดนี้ดูเหมือนว่าตำรวจบกพร่องในหน้าที่ บังเอิญปล่อยตัวผู้ต้องสงสัยอย่างเหยียนซื่อจงไป ตามข้อเท็จจริงนี้ ดูเหมือนว่าหลังจากที่ตำรวจถูกกดดันให้ทำคดีเฉาอาหมิง จึงถือระบุว่าเป็นผู้ต้องสงสัย เจ้าหน้าที่พบว่า หลังจากเกิดคดีของ Zhan Rong ได้ไม่นาน แฟ้มคดีของเหยียนซื่อจงก็ถูกส่งไปที่ศูนย์ตำรวจ2 ครั้ง แต่เนื่องจากไฟล์ถูกย้ายไปยังศูนย์ตำรวจ ถึงแม้แฟ้มคดีจะมีก่อนการสุ่มตรวจตัวอย่าง แต่เราก็ไม่มีทางรู้เลยว่าใครเป็นคนอ่านแฟ้มของคดีเหยียนซื่อจงไปแล้วบ้าง เหยียนซื่อจงเป็นฆาตกรที่ทำร้าย Zhan Rong หรือไม่ ถึงแม้ว่าการเปรียบเทียบตัวชี้วัดของเหยียนซื่อจงจะตรงกับฆาตกร แต่ดูเหมือนตำรวจจะปกป้องเขา แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าเหยียนซื่อจงจะเป็นฆาตกรที่ทำร้าย Zhan Rong ตัวจริง นอกจากนี้ตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดียังชี้ให้เห็นว่ายังมีช่องโหว่ในการตัดสินคดีนี้อยู่ ถึงแม้ว่าผลการระบุตัวตนจะถูกต้องก็ตาม แต่นี้สามารถยืนยันได้ว่าเหยียนซื่อจงกับ Zhan Rong มีความสัมพันธ์กันก่อนเกิดเหตุเท่านั้น ไม่สามารถยืนยันว่าเขาเป็นคนทำร้าย Zhan Rong เพราะว่า Zhan Rong นัดเดทกับเหยียนซื่อจงในคืนก่อนเกิดอาชญากรรม หลังจากกลับบ้านตอนตี 2ก็นัดเจออีกคน ถึงตอนนี้แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าใครคือฆาตกรที่แท้จริง เวลาผ่านไปนาน 27 ปี คดีนี้ก็ยังกลายเป็นคดีที่ยังไม่คลี่คลาย เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ ที่ดาราดาวรุ่งที่กำลังโด่งดัง กลับต้องมาเจอเรื่องร้ายแบบนี้ คนที่มีอนาคตสดใส กลับถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม ทำให้ผู้คนต่างพากันเสียใจไปตามกัน ในปีค.ศ. 1993 เป็นยุคที่ซูเปอร์สตาร์ของโลกดนตรีละโลกไปทีละคน ตอนนี้เราได้ทำเพียงระลึกถึงผลงานที่พวกเขาทิ้งไว้เบื้องหลังเท่านั้น ก็ขอให้พวกเขาที่อยู่ในอีกโลกหนึ่ง ได้ทำตามความฝันของตัวเองต่อไป เรื่องทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ สำหรับเรื่องนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้